สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป ถ่าย MT15 ของผมให้ดูกัน ว่ามีข้อดีข้อเสียในการใช้งานยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ผมก็ใช้งานมาได้พักใหญ่แล้ว จาก0กิโลอ่ะ ตอนนี้ขี่ไป 20,000 กว่าโลแล้ว ก็จะใช้สลับกันกับคันเก่า ส่วนมากที่ผมใช้ขี่ก็คือว่าจะขี่ไปกลับทำงานแหละ เพราะว่าที่ทำงานมันก็ไกลพอสมควรนะ ผมเอาข้อดีเลย เดี๋ยวก่อนบอกข้อดี ผมจะบอกก่อนว่ารถผมอะเป็นปี 2021 ตอนนี้มันปี 2024 แล้วอะมันก็ 2-3 ปีแล้วแหละ แต่มันก็มีปีใหม่ๆออกนะ แต่ผมว่ามันก็ เหมือนกันอะแค่มันเปลี่ยนพวกเฟรมชุดสีอะไรไป แต่ว่าเครื่องยนต์ภายในผมไม่รู้ว่าตัวปีใหม่ๆมันจะ เหมือนกันหรือเปล่านะ ก็ฟังเป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้พื้นฐานก็แล้วกัน อันนี้เป็น ประสบการณ์ที่ผมสัมผัสได้ feel โดยตรงจากการที่ ผมได้ใช้งาน รถผมแล้วกันเนาะไม่เกี่ยวกับ คันอื่น บางคนอาจจะ มี feel ที่แตกต่างออกไปก็แล้วแต่รายบุคคล ข้อแรกเลย ข้อดีสำหรับผมอะที่ผมชอบมันอะก็คือเรื่องของหน้าตา เป็นไง มันเหมือนหุ่นยนต์อะมันเหมือนบับเบิลบีอะใช่ อีกอย่างหนึ่งคือเลยผมชอบไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยคือมันแจ่มมากเป็นโปรเจคเตอร์ แจ่มเหมือนไฟรถยนต์เลย เต็มทางสว่างจ้า ไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นทางตอนกลางคืน แล้วก็รูปทรง คือถ้าขี่ในเมืองขี่ในตลาดเนี่ย คนเดียวหรือเอาแฟนซ้อนอะคือเท่เลยแหละ มันเป็นรถทรงเท่อยู่แล้ว แล้วก็ท่านั่งสบายด้วย อกผายไล่พึ่ง กระปุกน้ำมันเบรกเลย เปลี่ยนง่าย เติมง่าย ไม่ต้องแกะยุ่งยาก แกะน็อตตัวเดียว กระปุกน้ำยาหล่อเย็น เติมน้ำยาก็ง่าย เช็คน้ำยาหม้อน้ำก็ง่าย ไม่ต้องถอดเฟรม แบบรถบางรุ่น อีกอย่างหนึ่งก็คือได้โช้คหัวกลับ ข้อดีสำหรับผมเลย มันเท่ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาดูข้อเสียบ้าง ข้อเสียที่ผมไม่ชอบ เนี่ย พวกพลาสติก ตรงเนี้ย ผมว่ามันเก่าเร็วไปหน่อย เนี่ย ตามขอบตรงเนี้ยมันเก่าเร็ว แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง จอเรือนไมล์เนี่ย ผมว่ามันดูบอบบางมาก จอดตากแดดนิดตากแดดหน่อย มันเหมือนกับว่ามันจะร้าว เราต้องซื้อฟิล์มเนี่ย ฟิล์มกันรอย ฟิล์มกันอะไรเนี่ย มาแปะ แล้วเวลาฝนตกอ่ะ ใครที่ไม่มีที่จอดรถจอดตากแดดตากฝนนะระวังนะ จอมันจะเสียง่าย ผมเห็นในกลุ่มอ่ะ เสียกันหลายคนและบางคนเขาก็จะเอาถุงพลาสติกอะไรมาครอบกันไว้ อันนี้คือข้อเสีย ข้อเสียอีกอย่างสำหรับผม มันเปิดโล่งเกินไป มันไม่มีเฟรมปิดทึบมาให้ ก็เข้าใจว่า เขาจะเปลือยแดกให้เห็นด้านในนั่นแหละเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ย ที่แรกผมก็ตกใจเลยเหมือนกัน คิดว่ามีแค่รถผมคันเดียว แต่รถของคนอื่นก็มีเหมือนกัน มีทุกคันเลย เป็นเหมือนกับเซ็นเซอร์วัดความร้อน น่าจะใช่ นั่นแหละ มันจะไม่ดีตรงที่เกิดเราขี่รถไปจอดตรงไหนไว้อะไม่มีใครชอบเราอย่างเงี้ย เขาแบบมาแอบตัดสายเจาะสายมาแอบตัดสายไฟรถเราได้ไงใช่ไหม นี่แหละคือข้อเสีย ข้อเสียอีกอย่างคือ บางคนหลังตรงเนี้ยเขาให้มาน้อยหรือว่าสั้นเกินไป แต่ถึงให้ยาวมันก็กันช่วงหน้าฝนไม่ได้อยู่ดีแหละเนาะเราก็ต้องใส่กันดีด แต่ตอนเนี้ยผมเน้นเดิมไปก่อน ผมชอบรถเดิมๆ เพราะว่ามันขี่ใช้งาน ที่ทำไปก็มีแค่กระจกเนี่ย กระจกแต่งปลายแฮนด์ก็ใส่ของแต่ง ก็ราคาทั่วๆไปไม่แพงมาก แต่สีมันจะซีดไวนะ อันนี้ก็แล้วแต่ราคาเนาะ พวกของแต่ง โดยรวมส่วนมากผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะ ก็มีกระจกปลายแฮนด์อุดรูกระจก กาบหม้อน้ำ แล้วก็สติกเกอร์ลาย Kevlar 3M เอาแปะปิดโช้คไว้ ข้อดีเลยคือทำให้รถมันเท่ไงแบบได้โช้คดำ อีกอย่างหนึ่งก็คือกันสีโช้คซีดด้วย นอกนั้นก็ใช้ขี่มาเดิมๆหมด เรามาพูดข้อเสียต่อ ที่แรกตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมขี่ M Slash มาก่อนใช่ไหม แล้วก็มาขี่ MT15 ผมรู้สึกแปลกๆเลยนะ เพราะว่า M Slash อ่ะ พวกการทดพวกสเตอร์อะไรเงี้ยมันจะแตกต่างกับ MT15 มากเลย MT15 ข้างหลังมันจะ 54 ฟัน ข้างหน้า 14 ฟัน ส่วน M Slash มันจะข้างหน้า 15 ข้างหลัง 51 ถ้าจำไม่ผิด การขับขี่ ความพุ่งช่วงต้นช่วงอะไรเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากเลย แล้วก็ความนิ่มถ้าเป็นความนิ่มมายกให้ MT15 เลย เรื่องของความนิ่มในการใส่เกียร์ ความนิ่มระหว่างการขี่เนี่ยยกให้ MT15 แต่ว่าผมว่า balance อ่ะมันจะไม่ดีเท่า M slash M slash ผมว่า balance กับศูนย์ถ่วงอ่ะ ผมว่ามันจะดูมีน้ำหนักมากกว่า MT MT มันจะดูเป็นรถที่เบาๆมันจะเบากว่า M slash อันนี้ตามความรู้สึกผมนะ ตามความรู้สึกคนอื่นยังไงไม่รู้ ข้อเสียของผมก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ จากเท่าที่ใช้งานมา เพราะว่ารถทุกรุ่นมันก็มีข้อเสียของมันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับมันได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมอง ในขณะขับขี่ ไม่ได้เปิดจอให้ดูนะ อันนี้เป็นมุมมองของคนขับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ติดชิวด้วย เป็นชิวเหล็ก ไม่แพงหรอก อันนี้เป็นมุมมองขณะขับขี่ ทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆกับ M slash เลย ไม่คล้ายหรอกเหมือนกันเลยแหละ ต่างกันที่เครื่องยนต์กับแรงม้า แล้วก็ MT15 มีระบบ วาล์ว VVA ที่ช่วยในการประหยัดน้ำมัน แต่ M slash ไม่มี เพราะว่า M slash มันออกมาก่อนหลายปี MT15 ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ว่ามันออกมาช่วงปีไหน ปี 17 หรือ 18 ไม่แน่ใจ น่าจะปี 18 ขึ้นมามั้ง ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นตัวโฉมตัวสปอร์ตของมันก็จะเป็น R15 ก็ R15 ก็จะมีโฉมเก่ากับโฉมใหม่แล้ว แล้วก็ล่าสุดก็มี R15M ไปแล้ว ก็แล้วแต่ตามงบ มือหนึ่งก็ ไม่แน่ใจว่ามือหนึ่งตอนนี้เท่าไหร่นะ ถ้าซื้อสด แต่ถ้ารวมดอกรวมอะไรด้วยกว่าจะส่งหมดผ่อนหมดก็เป็นแสนนะ แต่ก็อยู่ที่เงินดาวน์เราด้วย ถ้าเราดาวน์เยอะแล้วก็ดอกมันก็จะไม่ขึ้นเยอะ วันนี้ก็มาทำคลิปยามว่างให้ชมกัน เอาเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดชอบผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง MT15 กับ M slash ให้ดูอีกรอบนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำไปแล้ว แต่มันอาจจะไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันใหม่ เดี๋ยวรอวันหยุดก่อน วันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย